สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel นะครับ ครับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการนะครับ ยกเลิกนะครับคำร้องขอเป็นเพื่อนนะครับที่เราเคยกดไป ขอคนอื่นเป็นเพื่อนนะครับแล้วเราต้องการจะยกเลิกนะครับผมผมมีวิธีลัดๆเลยครับแบบง่ายๆเลยครับโดยที่เราไม่ต้องไปที่ setting หรือไปกดอะไรที่ในเฟซเลยนะครับเพียงแค่กดลิงก์เดียวนะครับคุณผู้ชมก็สามารถ นะครับ เจอประวัตินะครับการขอเป็นเพื่อนที่คุณผู้ชมเคยกดไปนะครับผมก็ลิงก์นี้ครับเป็นลิงก์ที่ผมหามานะครับเป็น ลิงก์ที่ง่ายมากนะครับแค่กดเข้าไปเจอเลยแต่ผมขอบอกก่อนนะครับก่อนที่จะกดนะครับคุณผู้ชมต้องล็อกอินนะครับเข้า เฟซบุ๊ค นั้นก่อนนะครับ เฟซบุ๊ค ที่เคยกดร้องอาขอเป็นเพื่อนไปนะครับของแต่ละคนเนาะ อ่าพอคุณผู้ชมกดเข้าไปที่ Account ของ เฟซบุ๊ค ไปแล้วนะครับคราวนี้ก็กดลิงก์ตามผมเลยครับ เขาจะโชว์รายการนะครับส่งคำขอแล้วเนี่ยครับนี่คือประวัตินะครับที่คุณผู้ชมเคยส่งคำขอเป็นเพื่อน ในเฟซไปนะครับทั้งหมดเลยครับตั้งแต่ต้นเลยนะครับจะมีเยอะมากถ้าคุณผู้ชมส่งไปเยอะครับ ตรงนี้นะครับ วิธีการยกเลิกก็ง่ายๆครับก็ให้คุณผู้ชมแค่กดยกเลิกตรงนี้ไปครับ เห็นไหมครับ เขาก็จะยกเลิกไปแล้วนะครับแต่ผมบอกก่อนนะครับการกดยกเลิกทีเดียวไม่มีนะครับต้องไล่กดแบบนี้ไปนะครับอันนี้นะครับถ้าต้องการยกทั้งหมดหรือต้องการจะเจาะจงเพื่อนคนไหนนะครับก็ลองไล่ดูก็ได้ครับหรือต้องการยกเลิกทั้งหมดก็กดทีเดียวอาทีละอันอย่างเงี้ยครับไล่ลงไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็คือวิธีการยกเลิกนะครับผมการขอเป็นเพื่อนนะครับใน เฟซบุ๊ค แบบง่ายๆเลยครับคุณผู้ชมคิดว่าจะง่ายขนาดนี้ไหมครับแค่กดลิงก์แล้วก็เข้ามาได้เลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปตั้งค่า setting อะไรให้แบบยุ่งยากเลยนะครับเป็นวิธีที่ สบายสุดแล้วแต่ไม่สามารถยกเลิกทั้งหมดได้อันนี้คือผมหามาแล้วมันหาไม่เจอครับเจอแต่วิธีแบบนี้ครับก็น่าจะ อ่าเป็นทางลัดพอสมควรนะครับคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่กำลังมองหาวิธีการกดยกเลิกนะครับคำขอเป็นเพื่อนที่เคยขอไปนะครับลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับน่าจะเกิดประโยชน์กับคุณผู้ชมนะครับผมก็ถ้าเห็นคลิปวิดีโอนี้นะครับมีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะนะครับจะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้อยากให้ผมสอนอะไรคลิปหน้าคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปโอได้เลยนะครับส่วนลิงก์ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปโอนะครับคุณผู้ชมก็สามารถนะครับมากดลิงก์ตรงนี้นะครับแล้วก็เด้งเข้ามาได้เลยนะครับมากดยกเลิกได้เลยแต่ขอย้ำก่อนนะครับต้อง นะครับ คุณผู้ชมต้องล็อกอินเข้า เฟซบุ๊ค ที่คุณผู้ชมต้องการจะกดยกเลิกก่อนนะครับ ที่เคยส่งคำขอไปหาเพื่อนนะครับ ต้องเข้าเฟซนั้นนะครับ เฟซอื่นจะไม่ได้นะครับ ก็เอาเฟซที่เราคิดว่าเราจะยกเลิกคำร้องขอตรงนั้นนะครับ เอามาล็อกอินนะครับ บางครั้งนะครับ ถ้ากดลิงก์ไปยังไม่ได้ล็อกอินก็ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ต้องล็อกอินเท่านั้นนะครับ โอเคนะครับ คลิปวันนี้ผมว่าละเอียดสุดแล้วนะครับ โอเค ส่วนคลิปวันนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ